สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องนะครับ BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาพ้อกันคือเก่านะครับ อยู่กับเซียนขอนแก่นคือเก่าครับพี่น้อง วันที่ 21 เดือน 7 พ.ศ. 2568 นะครับ สำหรับแนวทางหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ VIP นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันนะครับพี่น้อง วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกนอยนะครับ แต่ต้องเล่นอย่างมีสติ คำเตือนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับพี่น้อง สำหรับ FC ทางช่องที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆนะครับ เลขเด็ดๆหวยดังๆ จากทางช่อง BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นเด้อพี่น้อง มาเบิ่งกันครับ สำหรับสรุปผลวันที่ 21 เดือน 7 นะครับ มื้อนี้เอามาสะเบิ่งสรุปผลกันเนาะพี่น้องเนาะ สรุปผลหุ้นนอยรวมนะครับ วันที่ 21 เดือน 7 พ.ศ. 2568 นะครับ มาเบิ่งพี่น้องครับ เป็นจังใดได้เฮกันได้บ่พี่น้อง สำหรับ FC นะครับ ของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง ได้เฮกันอยู่บ่นะครับพี่น้อง มาเบิ่งกันครับ สรุปผลหุ้นนะครับพี่น้อง วันที่ 21 เดือน 7 นะครับ มาเบิ่งพี่น้องครับ เด่นวิ่งรูดนะครับ เด่นวิ่งรูด 9 กับ 8 นะครับพี่น้อง สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ เซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูด 9 นะครับ เน้นให้ไปที่วิ่งรูด 9 เด้อพี่น้องเด้อ FC บ่มักวิ่งรูด 9 ก็ไปวิ่งรูด 8 ได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งครับ พ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ เพิ่นมีทุนหลายก็สามารถนำไปเล่น 19 ประตูได้คือเก่า บ่ว่าสิอยู่ตำแหน่งใดนะครับ ถ้ามี 9 กับ 8 ได้เฮแน่นอนครับพี่น้อง มาเบิ่งครับ วิ่งรูด 9 จับคู่ชุดเด่นก็คือ 98 1 ชุด เบิ้ลก็คือ 99 88 นะครับพี่น้อง 99 88 นะครับ มาเบิ่งพี่น้องครับ วิ่งรูด 9 จับคู่เจาะเน้นๆ ไปที่ 91 92 94 95 นะครับ ส่วนวิ่งรูด 8 ก็จับคู่เจาะเน้นๆ ไปที่ 81 82 84 85 นะครับ เน้นให้ที่ 4 คู่หน้าแล้วก็ 4 คู่ท้ายเด้อพี่น้องเด้อ เน้นให้ที่ 4 คู่หน้าแล้วก็ 4 คู่ท้าย ส่วนตรงกลางพี่น้อง 93 83 กันทุนไว้เด้อพี่น้องเด้อ กันทุนไว้ สำหรับ FC ใหม่นะครับ ที่เข้ามาแล้วยังบ่ทันรู้ว่าเซียนขอนแก่นเน้นให้ตรงใดนะครับพี่น้อง เบิ่งให้จบคลิป ฟังให้จบคลิปนะครับ สิได้รู้ว่าเซียนขอนแก่นเน้นให้ตรงไหนเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งครับ เลขกำลังวันครับพี่น้อง 1357 นะครับ 1357 เด้อพี่น้องเด้อ สามารถนำมาวินกันได้ที่ 13 15 17 35 37 และก็ 57 นะครับพี่น้อง เด่นวิ่งรูดงวดประจำวันที่ 21 เดือน 7 ก็คือ 9 กับ 8 นะครับ 9 กับ 8 ก็สามารถนำมาจับคู่กับเลขกำลังวันได้คือเก่าครับพี่น้อง มาเบิ่งครับวิ่งรูด 9 จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 91 93 95 97 นะครับพี่น้อง 91 93 95 97 ตัวกันก็คือ 97นะพี่น้องเด้อส่วน 91 93 95 จับคู่ให้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาเบิ่งกันต่อครับพี่น้องครับวิ่งรูด 8 จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 81 83 85 87 นะครับ 81 83 85 87 ตัวกันก็คือ 87เด้อพี่น้องเด้อส่วน 81 83 85 จับคุยเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มักนำบ่พี่น้องครับเน้นให้เรียบร้อยนะครับพี่น้องเนาะ มาเบิ่งครับ สำหรับ งบน้อยนะครับพี่น้องเด้องบน้อยนะครับ เด่นวิ่งรูดประจำวันที่ 21 เดือน 7 นะครับ ก็คือ 9 กับ 8 นะครับพี่น้อง 9 กับ 8 นะครับ ตัวประกบก็คือ 4 กับ 6 นะครับพี่น้องตัวประกบ 4 กับ 6 นะครับจับคู่ 94 96 84 86 นะครับเซียนขอนแก่นเน้นได้ไปที่ 94 84 94 84 นะครับพี่น้องบ่มัก 84 94 ก็ไปที่ 96 86 ได้คือเก่าครับพี่น้องมาเบิ่งครับหุ้นแรกแหกหมานเด้อพี่น้องเด้อลาวสตาร์นะครับ 15:30 น.บน 610 ล่าง 52 นะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นมื้อนี้หลุดเด้อครับพี่น้องสำหรับลาวสตาร์นะครับมาเบิ่งกันต่อนะครับพี่น้องครับเฉพาะกิจ บน 399 ล่าง 05 นะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่ง 9 บนนะครับจับคู่จอดเน้นๆไปที่99นะครับพี่น้องก็ได้เฮเด้อพี่น้องเด้อสำหรับเฉพาะกิจมาที่99นะครับสำหรับสายวิ่งก็ วิ่งเก้าเด้อพี่น้องเด้อเข้า มาทั้งหลักหน่วยทั้งหลักสิบเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งกันต่อครับสำหรับน้อยรอบพิเศษบน 837 ล่าง 49 นะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นบนนะครับ 837สำหรับวิ่งนะครับวิ่งก็มาที่วิ่ง 8 นะครับพี่น้อง จับคู่มาที่เลขกำลังวันจับคู่วินกันที่ 37 นะครับพี่น้อง 37 ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับวิ่งก็สายวิ่งก็ไปที่เข้าไปที่วิ่ง 8 นะครับจับคู่ไปที่ 37 นะครับเลขกำลังวันวิ่งกันนะครับพี่น้อง ส่วนล่างนะครับ 49 นะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่ง 9 ล่าง จับคู่เจาะเน้นๆไปที่ 94 มา 49 เด้อพี่น้องเด้อ มา 49 นะครับ มาสองเด้งแล้วครับพี่น้อง สำหรับนอยรอบพิเศษนะครับพี่น้อง วิ่ง 9 ล่างนะครับ จับคู่เจาะเน้นไปที่ 94 มา 49 เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับ FC ก็ได้สองเด้งแล้วครับ ท่านใดที่ทำตามเซียนขอนแก่นบอกเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งกันต่อครับ บ่เป็นการเสียเวลา นอยรอบปกติบนนะครับ 681 ล่าง 35 แนวทางของเซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่วิ่ง 8 บนนะครับพี่น้อง เข้าไปที่วิ่ง 8 บน จับคู่เจาะเน้นๆ ไปที่ 81 นะครับ มา 81 ตรงๆ เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับนอยรอบปกติ ส่วนล่างนะครับ 35 นะครับพี่น้อง แนวทางของเซียนขอนแก่นมาที่เลขกำลังวัน จับคู่วินกันที่ 35 นะครับพี่น้อง มา 35 ตรงๆ เด้อพี่น้องเด้อ สองเด้งคือเก่าครับพี่น้อง สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง นอยรอบปกตินะครับ บน 681 มา 81 ล่าง 35 มาที่เลขกำลังวัน จับคู่วินกัน 35 ตรงๆ นะครับพี่น้อง มาเบิ่งกันต่อครับ VIP VIP นะครับ บน 781 ล่าง 38 มาอีกแล้วครับพี่น้อง สำหรับ VIP บนนะครับพี่น้อง วิ่ง 8 บนนะครับ จับคู่เจาะเน้นๆ ไปที่ 81 มา 81 ตรงๆ อีกคือเก่าครับพี่น้อง VIP นะครับ ส่วนล่างนะครับพี่น้องเด้อ 38 แนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่ง 8 ล่าง จับคู่ไปที่ 83 นะครับพี่น้องเด้อ จับคู่ไปที่ 83 มา 38 นะครับพี่น้อง สำหรับ VIP กับสองเด้งคือกันครับพี่น้องเด้อ ดีใจนำ FC ทางช่องก็แล้วกันนะครับ ดีใจนำ FC กับทางช่องก็แล้วกันนะพี่น้องเด้อ สำหรับ VIP นะครับพี่น้อง มาเบิ่งกันต่อครับพี่น้อง ลาวพัฒนานะครับ จันทร์พุธศุกร์ เรามีนัดพบกันกับลาวพัฒนานะครับ จันทร์พุธศุกร์นะครับ ลาวพัฒนานะครับ เดินดีต่อเนื่องเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งกันต่อครับ สำหรับลาวพัฒนาวันที่ 21 เดือน 7 นะครับ พ.ศ. 2568 ลาวพัฒนาบน 942 นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่ง 9 บนนะครับพี่น้อง จับคู่เจาะเน้นๆ ไปที่ 94 พี่น้อง เจาะเน้นๆ ไปที่ 94 นะครับพี่น้อง มา แต่ว่าไปอยู่ข้างหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับบนนะครับ เข้าเฉพาะวิ่งนะครับ ลาวพัฒนาบน ส่วนล่างนะครับพี่น้อง 19 นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่ง 9 นะครับ จับคู่เจาะเน้นๆ ไปที่ 91 มา 19 เด้อพี่น้องเด้อ ดีใจนำ FC ทางช่องนะครับ วิ่งบนได้เฮครับ ส่วนวิ่งล่างก็ได้เฮครับ วิ่งบน 9 วิ่งล่าง 9 ได้เฮทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องเด้อ จับคู่เจาะเน้นๆ ไปที่ 91 มา 19 นะครับ ลาวพัฒนานะครับพี่น้อง ดีใจนำ FC ทางช่องก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับ FC ท่านใดติดตามเซียนขอนแก่นก็ได้เฮคือเก่าเด้อครับพี่น้อง สำหรับบนก็สายวิ่งได้เฮ ส่วนล่างนะครับพี่น้อง สายวิ่งได้เฮแล้วก็จับคู่จอเน้นๆไปที่19ก็มาที่91เด้อพี่น้องจับคู่จอเน้นๆไปที่91มา19นะครับพี่น้องดีใจนำ FC ตั้งช่องคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับเซียนขอนแก่นก็ขออนุญาตเอาแนวทางวันที่ 21 เดือน 7 พ.ศ. 2568 ลงจากหน้าจอก่อนพี่น้องเฮากลับมาตามกันต่อสำหรับแนวทางวันที่ 22 นะครับพี่น้อง วันที่ 22 เดือน 7 พ.ศ. 2568 นะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อวางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันนะครับ หุ้นนอยรวมลาวดาวโจนดาวโจนปกติดาวโจน VIP นะครับ สำหรับ นะครับ FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้องเด้อ FC ท่านใดที่ยังไม่ทันกดติดตามอย่าลืมกดติดตามเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อกดติดตามไม่เสียตังค์เด้อพี่น้องเด้อส่วนกดไลค์กดแชร์นะครับกดได้ทั้งวันนะครับพี่น้อง คำเตือนนะครับพี่น้องมาเบิ่งพร้อมกันครับพี่น้องคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับสำหรับเด่นวิ่งรูดงวดประจำวันที่ 22 เดือน 7 นะครับเด่นวิ่งรูด 0 กับ 9ด้วยพี่น้องเด้อ0 กับ 9เซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูด0เด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 22 เดือน 7 พ.ศ. 2568 เซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูด0นะครับ FC บ่มักวิ่งรูด0กับไปวิ่งรูดเก้าได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆที่มีทุนหลายก็สามารถนำไปเล่น19ประตูได้คือเก่าบ่ว่าสิอยู่ตำแหน่งใดมาตำแหน่งใดก็ได้เฮคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อถ้ามี0กับ9นะครับมาเบิ่งพี่น้องวิ่งรูด0นะครับจับคู่ชุดเด่นก็คือ091ชุดนะครับเบิ้ลก็คือ0099นะครับพี่น้อง มาเบิ่งไปพร้อมๆกันครับพี่น้องวิ่งรูด0จับคู่จอดเน้นๆไปที่ 02 03 05 06นะครับพี่น้อง ส่วนวิ่งรูด9จับคู่จอดเน้นๆไปที่ 92 93 95 แล้วก็ตามมาด้วย 96 นะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นเน้นให้ที่4คู่หน้าเน้นๆแล้วก็4คู่ท้ายเน้นๆเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนตรงกลางนะครับ0494กันทุนไว้เด้อพี่น้องเด้อกันทุนไว้ สำหรับ FC ใหม่นะครับยังบ่ทันรู้ว่าเซียนขอนแก่นเน้นในตรงไหนก็เข้ามาเบิ่งแล้วก็ฟังให้จบคลิปเบิ่งให้จบคลิปกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดวันที่22เดือน7นะครับมาเบิ่งพี่น้องเลขกำลังวันนะครับ0358นะครับ0358สามารถนำมาวิ่งกันได้ที่03 05 08นะครับ03 05 08 35 38 และก็ 58 นะครับพี่น้อง ส่วนวิ่งรูด0กับ 9 นะครับ งวดประจำวันที่ 22 เดือน 7 ก็สามารถนำมาจับคู่กับเลขกำลังวันได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งรูด0นะครับ จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 00 03 05 08 นะครับพี่น้อง 00 03 05 08 ตัวกันก็คือ 08ได้อพี่น้องเด้อ 03 00 03 05 จับคู่ให้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง มาเบิ่งครับวิ่งรูด 9 จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 90 93 95 98 นะครับ 90 93 95 98 นะครับ ตัวกันก็คือ 98 98เด้อพี่น้องเด้อ 98 ส่วน 03ส่วน 90 นะครับ 90 93 95 นะครับ จับคุยเรียบร้อยเด้อพี่น้องครับ อ่ะมาเบิ่งครับสำหรับ FC ที่มีทุนหน่อยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับ FC ที่มีทุนหน่อยเฮามาเบิ่งตรงนี้กันครับพี่น้อง สำหรับงวดประจำวันที่ 22 เดือน 7 นะครับ FC ที่มีทุนหน่อยมาเบิ่งตรงนี้ครับพี่น้อง วิ่งรูด 0 กับ 9 งวดประจำวันที่ 22 เดือน 7 นะครับพ.ศ. 2568 วิ่งรูด 0 กับ 9 นะครับ ตัวประกบก็คือ 6 กับ 7 นะครับ 6 กับ 7 จับคู่นะครับ 06 07 96 97 นะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่ 06 นะครับ แล้วก็ 07เด้อพี่น้องเด้อเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่ 06 07 FC บ่มัก 06 07 ก็ไปที่ 96 97 ได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ 96 97 ได้คือเก่าครับพี่น้อง ถ้าบ่มัก 06 07 นะครับสำหรับ FC ที่เข้ามาแล้วนะครับพี่น้อง ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ร่ำรวยเฮงๆปังๆไปด้วยกันเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางหุ้นน้อยรวมงวดประจำวันที่ 22 เดือน 7 พ.ศ. 2568 นะครับก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆมีสุขภาพแข็งแรงไปนำกัน สุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแห้งกันครับพี่น้องสำหรับ FC ที่เดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับ พี่น้องที่ยังบ่ทันได้ กดติดตามนะพี่น้องเด้อเข้าไปเบิ่งและกดติดตามไว้นะครับพี่น้อง FC จะได้มีแนวทางดีๆนะครับเซียนขอนแก่นอัปเดตใหม่ๆนะครับที่ได้รู้ว่าเซียนขอนแก่นวางอย่างลงไปนะครับวางแนวทางนะครับ อย่างลงไปสิได้เห็นก้อนหมูนะครับพี่น้องเนาะสำหรับ FC ท่านใดที่ยังบ่ทันได้ติดตามนะครับเข้ามาเบิ่งแต่บ่ทันติดตามก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดติดตามไว้บ่ได้เสียเงินพี่น้องครับกดติดตามไว้บ่ได้เสียเงินนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับพี่น้องเด้อกดติดตามนะครับ เพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆนะครับ พี่น้อง สำหรับเซียนขอนแก่นมื้อนี้นะครับ นำแนวทางมาฝากพี่ต้อนน้องคือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อ สำหรับเอฟซีทางช่องนะครับ ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บอย่าจนนะครับพี่น้องเด้อ ร่ำรวยเฮงๆ ปังๆ ไปนำกันนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ อยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคนนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ เซียนขอนแก่นลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้นะครับ เซียนขอนแก่นลาพี่ลาน้องไปก่อน สวัสดีครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ